สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินเอก็นำเลขสาวสุรินทร์นะคะ เป็นคนที่คำนวณเลขแม่นมากนะคะแอดมินเอก็เลยเอามาฝากแฟน FC ทางช่องเช่นเดิมนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะก็เข้า 17 นะคะ สำหรับสาวสุรินทร์นะคะก็ถือว่าแม่นนะคะ สำหรับเลขวิ่งนะคะก็เข้าทุกงวดเลยนะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะ งวดนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบวิ่งเนาะ ก็ให้วิ่ง8 5 กับ 8 นะคะให้วิ่ง 5 กับ 8 นะคะบนล่างเลยนะคะสำหรับ ตัวเลขวิ่งของสาวสุรินทร์นะคะ อันนี้เป็นเลขคำนวณของสาวสุรินทร์นะคะให้เล่น บนล่างนะคะแล้วก็สำหรับตัววิ่งนะคะให้วิ่ง 5 กับ 8 นะคะบนล่างเลยนะคะ เรามาดูตัวเลขเนาะว่าสาวสุรินทร์นะคะคำนวณได้เลขอะไรบ้างนะคะก็มี508 507นะคะ แล้วก็517 518นะคะ อันนี้เป็นเลข3ตัวนะคะมีทั้งหมด4ชุดนะคะ508 507 517 518นะคะ2ตัวก็4ชุดนะคะมี08 07 18 17นะคะอันนี้ให้เล่นบนล่างนะคะ สำหรับแอดมินนะคะก็ ไม่โทรไปถามแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าให้ชัวร์หรือ ให้แน่ใจนะคะก็สามารถนะคะโทรไปหาสาวสุรินทร์ได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะคะแอดมินก็ลงให้แล้วนะคะ 0616475639 นะคะอันนี้เบอร์โทรสาวสุรินทร์นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขสาวสุรินทร์นะคะเป็นเลขที่คำนวณแม่นมากนะคะโดยเฉพาะเลขวิ่งนะคะเข้าทุกงวดนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะย้ำนะคะว่าสาวสุรินทร์ก็ให้เข้านะคะ2ตัวนะคะ17นะคะ ทางช่องนะคะก็เอามาลงเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับช่อง เอพารวยนะคะก็คือเอาเลขสาวสุรินทร์นะคะมาลงเป็นครั้งแรกเนาะก็รอดูนะคะว่าสำหรับงวดนี้นะคะ สาวสุรินทร์นะคะจะให้เข้าหรือเปล่านะคะหรือจะเข้า3ตัวหรือเปล่าเนาะ เพื่อนๆคงจะจำได้เนาะสำหรับปีที่แล้วเนาะ มันจะออก3ตัวนะคะ517นะคะ แล้วล่างก็17เนาะถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขสาวสุรินทร์นะคะเป็นเลขคำนวณนะคะ แม่นจริงๆนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะก็ลองพิจารณาดูว่าตัวเลขนะคะถูกใจหรือเปล่าตรงใจหรือเปล่านะคะถ้าถูกใจตรงใจก็จัดนะคะ ถ้าไม่ถูกใจไม่ตรงใจก็เลื่อนผ่านนะคะก็ไม่ว่ากันนะคะ ถ้าถามแอดมินว่าตัวเลขเยอะไหมก็ไม่เยอะนะคะ สำหรับถือว่าน้อยนะคะสำหรับเลขคำนวณนะคะเพราะบางอาจารย์นะคะให้เยอะกว่านี้นะคะสำหรับสาวสุรินทร์ก็ถือว่าไม่เยอะนะคะแอดมินเอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนๆปัง